สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ก็วันนี้มารีวิวเหรียญนะครับ รุ่นมงคล 108 นะครับเซียนแปะโรงสีนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเนี่ยก็เฉยๆนะเหรียญนี้นะครับ แต่โดนป้ายยาทุกวันนะครับ สุดท้ายอดใจไม่ไหวนะครับ จัดมาจนได้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ มีสตอรี่ที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ อันนี้คือใบ เขาเรียกว่าใบจองใช่ไหมเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ เนี่ยก็คือจะมีทั้งหมด 19 เนื้อ 2 พิมพ์นะครับ 2 พิมพ์ก็คือจะมี ที่เป็น ฟอนต์ภาษาไทยนะครับ จะเขียนว่าอาจารย์โงกิมโคยนะครับ แล้วก็ฟอนต์ภาษาจีนนะครับ แบบนี้เนาะ ก็จะมี 2 พิมพ์นะครับ ก็คือฟอนต์ไทยกับฟอนต์จีนนะครับ แล้วก็จะสร้างทั้งสิ้นเนี่ย 39,999 เหรียญนะครับ แล้วก็ ที่เขาบอกว่าเป็นรุ่นชื่อรุ่นมงคล 108 เนี่ย มาจากคอนเซปต์ก็คือนำ วัตถุมงคล 108 เหรียญนะครับ มาหลอมแล้วก็สร้างนะครับ แล้วคนที่สร้างผู้สร้างเนี่ยก็คือ คุณอั๋นโอกินะครับ นั่นแหละเขาบอกว่าทุกเนื้อนะครับ จะมีมวลสารของทั้ง 108 เหรียญเลยนะครับ ซึ่ง มันทำให้คนที่ไม่ทันรุ่นแรกนะครับ ของเหรียญเซียนแปะเนี่ย ควรจะมีไว้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ เรามาดู อันนี้นะครับ นี่ให้ดูก่อนนะครับ ก็คือเนี่ยวัตถุมงคล 108 เหรียญนะครับ ก็คือจะมีมวลสารก็คือเขาจะเอาเหรียญทั้งหมด 108 เหรียญเนี่ยที่เป็นเหรียญระดับ คือแบบระดับแพงๆเลยนะ เอามาหลอมนะครับ อย่างละเหรียญมั้งผมถ้าจำไม่ผิดนะครับเนี่ยครับ อย่างเงี้ยคือเขาเอามารวมกันนะครับ แล้วก็หลอม นะครับ หลอมเลยนะครับ แล้วก็เอาไปผสมในทุกเนื้อของเหรียญนะครับ ก็ อย่างที่บอกครับเหรียญรุ่นแรกนะครับเซียนแปะรุ่นแรกเนี่ย กับรุ่น2นะครับ คือตอนนี้รุ่นแรกเนี่ยถ้าใครหาได้ของแท้ๆเนี่ยมันก็หลักแสนไปแล้วนะครับสำหรับคนที่ อยากจะได้ไว้บูชาก็อาจจะ หายากหน่อยนะครับ หรือว่าเราไม่มีกำลังที่จะเช่าหามาบูชาใช่ไหม ก็ลองมาดูรุ่นนี้นะครับ ซึ่งจะมีมวลสารที่แบบ ผมว่าไล่ก็ไม่หมดนะครับ ลองไปดูกันเอาเองนะครับ ก็ลองไปดูใน ช่องของทาง เซียนใหญ่นะครับ เขามีโปรโมทอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็ เลยจัดมานะครับ ผมอะ มาไม่ทันตอนจองนึกออกไหมคือผมไม่ได้เข้าตอนจองนะครับ ก็จะได้ราคาที่แบบ บวกๆนะครับ แต่ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ที่ใบราคานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเนื้อ นี่เลย ทองแดงผิวไฟนะครับ ฟอนต์ไทย 2,500 เหรียญนะครับแล้วก็ฟอนต์จีนเนี่ย 2,499 เหรียญนะครับราคาออกวัดเนี่ยราคาจองนะครับ499นะครับ แต่ที่ผมได้เนี่ยผมได้เป็นฟอนต์จีนหมดเลยนะ ผมยังไม่ได้ฟอนต์ไทยสักองค์เลยนะ นี่อันนี้คือ เหรียญทองแดงอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่ทองแดงนะครับ อันนี้คือผมนี่จะเป็นกล่องแบบนี้เนาะแล้วก็ผมได้มาเป็นอันนี้เป็นเหรียญทองแดงนะครับ ผมเคยทำรีวิวไปแล้วแหละนะครับ ทีเนี้ยก็คือตอนแรกกับผมไม่รู้ว่าเหรียญเนี้ยเขา run เลข run number ตรงไหนนะครับซึ่งมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์บอกว่ามันอยู่ด้านข้างนะครับ นี่เขาตอกไว้ตรง ข้างเหรียญนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม เมื่อกี้มันกลับหัวแต่คุณมองเห็นไหม อย่างนี้เลยนะครับ นี่คือเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับแต่แล้วองค์เนี้ยตอนแรกอ่ะนึกว่าทองแดงเหมือนกันนะครับแต่เป็นงานลงยาใช่ไหมแต่ไม่ใช่ทองแดงครับเป็น กระไหลนาคนะครับ นี่ รายการที่13นะครับ กระไหลนาคลงยานะครับสีน้ำเงินนะครับ ฟอนต์ภาษาไทยหรือภาษาเอ้ยผมได้ฟอนต์ภาษาไทยนี่ว่าเอ้ยอันนี้ผมได้ฟอนต์ภาษาไทย นะครับอ่านว่าอาจารย์โงกิมโคยนะครับ อันนี้ก็ไทยนี่ โอเคเนี่ย อันนี้ก็ฟอนต์ไทยนะครับ โอเคฟอนต์ไทยก็ 1,500 เหรียญนะครับ นี่ราคาจองอยู่ที่999นะครับ แต่ว่าผมมาโดนบวกมานะ แต่ไม่เป็นไรนะครับก็ชอบนะครับ แล้วก็เพิ่งไปโดนเนื้อ 2K มานะครับ นี่สวยๆเลย 2K นะครับ เนื้อ 2K รายการที่15นะครับ จะสร้างดูฟอนต์ก่อนนะฟอนต์อะไร เป็นฟอนต์จีนนะครับ ผมได้มาเป็นฟอนต์ภาษาจีนนะครับ เป็นพิมพ์ฟอนต์จีนนะเนื้อ 2K นะครับ 2K ก็คือ2กษัตริย์นั่นเองนะครับ ตอกเลขอยู่ตรงข้างเหมือนกันนะครับ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวนะให้ดูเลข มันติดไอเนี่ยมุม เนื้อ 2K นะครับ ฟอนต์จีนนะครับ 1,999 เหรียญนะครับราคาจองอยู่699เนาะ ผมก็โดนบวกอยู่แล้วนะครับ และทีนี้ก็คือ ปิดมาอีกนะครับ รู้สึกจะมันจัดนะครับ นี่เลยอันนี้ผมได้ รายการที่ เพื่อนๆว่ารายการที่เท่าไหร่ เป็นรายการที่ ไหนวะ นี่รายการที่10ครับ นี่นะครับ ผมจัดรายการที่10ได้นะครับ นวะหน้ากากทองคำนะครับเป็นฟอนต์จีนนะครับฟอนต์จีนจะอยู่499นะครับ499องค์นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะเอาไปเลี่ยมนะ เนื้อนวะนะครับสวยๆหมายเลข107เดี๋ยวให้ดูนะครับ ทอง wink เลยนะครับดูความหนาของทอง หน้ากากทองครับ เดี๋ยวนะ กล้องไม่โฟกัสเห็นไหมครับ แผ่นทองก็หนาเลยนะครับ เนื้อนวะนะครับ ดำๆปึ๊ดๆเลย นี่นะครับ มีมวลสารนะครับแล้วก็ตอกเลขนะครับ107นะครับ องค์นี้ก็ เห็นบอกว่ามีอนาคตนะครับเก็บไว้นะครับ เป็นสมบัติลูกหลานนะครับ ราคาจองอยู่ที่ 5,999 บาทนะครับ เนื้อนวะหน้ากากทองนะครับ 5,900 นะแต่เห็นเขาเล่นกันเป็น ราคามันไปเป็นหมื่นแล้วนะ ถ้าเป็นหมื่นจริงๆก็แจ๋วเลยนะครับ เพราะว่าเก็บตอนนี้ ดีกว่าไปเก็บตอนมันแพงนะครับ แล้วก็ มีอีกชุดใหญ่นะครับชุดนี้ชุดใหญ่ไม่เชิงชุดใหญ่หรอกชุดที่ผมเก็บนะครับ นี่ก็จะเป็นรุ่นของฟ้าประทานพรมังกรคู่นะครับ นะครับเป็นเนื้อ ทองฝาบาทนะครับ สวยไหมอันนี้ตอกสองตอกโค้ดหน้าหลังเลยนะ เพื่อนเห็นไหมทางขวานะครับ มีโค้ดหน้านะครับแล้วก็ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าเป็นโค้ดหลังเห็นไหมโค้ดเฮงหน้าหลังนะครับ ร้านเลขเท่าไหร่296นะครับ นี่แล้วก็ อีก2เหรียญนี่ยังไม่ได้แกะซีลนะครับยังไม่ได้ลุ้นเลข ซีลยังอยู่เดิมๆนะครับ อันนี้เป็น ทองแดงมันปูนะครับ เป็นผิวมันปู แล้วก็อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่ นี่ลมดำนะครับทองแดงลมดำ นี่ครับเป็นรุ่น ฟ้าประทานพรมังกรคู่นะครับ แล้วก็จะมีรุ่นนี้เหลือองค์เดียวนะครับพรเหนือฟ้า ผมน่าจะเหลือองค์เดียวนะครับ พรเหนือฟ้าไม่เหลือแล้วนะครับเดี๋ยวองค์นี้องค์เดียวนะครับพรเหนือฟ้านี่ที่ความเจ๋งของพรเหนือฟ้าก็คือ ว่าเป็นด้านหลังนะครับเป็นยันสิบกานะครับ นี่ครับ ยันสิบกาฟ้าประทานพรนะครับ ต่อโค้ด4ตัวนะครับแล้วก็ลันเลขนะครับ นี้เป็นทองแดงลมดำนะครับ แล้วก็มีของ อันนี้นะครับเป็น เนื้อชนวนนะครับ เป็นรุ่นชนะจนนี่รุ่นชนะจนนะครับ เนื้อชนวน แล้วก็เป็นกรอบทองไมคอนนะครับ ลงยาน้ำเงินโอ้โหหน้าตาคมชัดมากนะครับ เป็นรุ่นชนะจนนะครับด้านหลังเป็น ยันฟ้าประทานพรแล้วก็มีมังกรคู่นะครับ หลวงพ่อยัดนะครับ หลวงพ่อยัดหลวงพ่อหยัดนะครับ วัดลำกระดานนะครับ อันนี้ก็ ใส่ไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าเขาให้มาพร้อมกล่องนะครับ นี่เลยนี่เลยเป็นไงนะครับ ไหว้แปะนะครับค้าขายดี ครับ ใครที่ สนใจ ลองหามาดูนะครับ หามานะครับ รุ่น มงคล 108นะครับ เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ มงคล 108นะแล้วก็พอดีว่าเมื่อวานผม ยังไม่หยุดนะครับตอนนี้หยุดแล้วแหละตังไม่พอแล้ว คือเมื่อวานทาง ได้เหรียญปิดเหรียญทองแดงไปอีก1เหรียญนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับเป็น ไม่มีในใบรายการนะครับเป็นเหรียญที่ไม่มีในใบรายการแล้วเดี๋ยวได้แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ